สนับสนุนโดย สปาสเปรย์ แค่ฉีดก็ผ่อนคลาย สินค้าคุณภาพจากสยามเฮิร์บ เฟอร์นิเจอร์ทีละนิด เฟอร์นิเจอร์ที่คิดมาดีแล้ว จุฬาเฮิร์บ จัดการสิวผิวดูใสกันแดดมั่นใจสวยครบสูตร เครื่องสำอางยูสตาร์ เครื่องสำอางระดับซุปเปอร์สตาร์ เซเว่นอีเลฟเว่น หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
นายอยากเห็นหน้าคนร้ายแบบเป็นๆไหมล่ะ เดี๋ยวก่อน ถ้านายอยากได้อันเนี้ยนะ นายก็ต้องเลือกให้ฉันเป็นผู้ชนะ หลังจากวันที่เราออกเดทแล้วสิ
ขอกันดื้อๆแบบเนี้ย ไม่คิดว่ามันขี้โกงไปหน่อยหรอ
ก็ดีกว่าสร้างหลักฐาน อะไรนะ เลอะสี อุ๊ฟ ป้ายสีคนอื่น
ถ้าเธอคิดว่าความสวย แล้วก็กิริยาตอแหลตอแหลของเธอ จะสามารถสยบผู้ชายได้แล้วก็ เรามาเปิดแฟลชไดรฟ์พร้อมกันไหมล่ะ เราก็ให้ปอนตัดสินใจแบบแฟร์ๆ
ก็ได้ ฉันก็ไม่ได้จะเอาอะไรกับแฟลชไดรฟ์นี่มาเส้นตัวเองหรอกนะ คนอย่างพิมมาดาเนี่ย พูดคำไหนคำนั้น บอกว่าจะออกเดทเพื่อแลกกับเบาะแส นี่ไง
ได้ งั้นเรามาเปิดแฟลชไดรฟ์พร้อมกันเลยไหมล่ะ
แกแน่ใจเหรอ ว่าคนในคลิปเนี่ย จะไม่ใช่แก
นี่
ถ้าเกิดว่าใช่อะนะ ฉัน กับปอน ก็ต้องไปออกเดทกันสองคน หมดสนุกแย่เลยอะ
ได้ งั้นเรามาเปิดแฟลชไดรฟ์ดูพร้อมกัน หลังวันที่ออกเดท
ปอน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ หลักฐานอะ อยู่ในที่ปลอดภัยแหละ ส่วนเธอ อย่าลืมเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยละกันนะ ฉันขี้เกียจแบก
สำหรับแป้ง Sassy Sweet ค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งอนูละเอียดค่ะ แล้วก็มี highlighter ในตลับเดียวกันเลย สะดวกง่ายต่อการใช้
เก่งนะเราเนี่ยอ่ะแล้วตัวนี้ล่ะไหนบอกสรรพคุณมาสิ
ค่ะสำหรับตัว Lip Sassy Sweet ค่ะ เป็นลิปสติกในรุ่นเดียวกัน ที่มันเลิศคือสามารถปัดแก้มได้ด้วยค่ะ
เก่งมากเลย
ได้ค่ะบอส
ขยันขยันนะเดี๋ยวสิ้นปีฉันมีโบนัสให้ ไปทำงานไป
ขอบคุณค่ะ
ไวโอลิน ก่อเรื่องอะไรอีกเรา ทำไมแกไม่หัดอยู่เฉยๆเหมือนคนอื่นเขาบ้าง พี่สาวแกเนี่ยสร้างชื่อเสียงตั้งเท่าไหร่ แต่แกทำพังหมด
สร้างชื่อสร้างชื่อ ไปสร้างชื่อให้แบรนด์คนอื่นน่ะดิไม่ว่า บ้านตัวเองเป็นบริษัทเครื่องสำอางแท้ๆ แต่กลับไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์อื่น
ที่พี่เขาทำอย่างนั้นก็เพราะมันเป็นอาชีพของเขา
แต่ที่หนูทำก็เป็นหน้าที่ของหนูเหมือนกัน ไม่เห็นต้องไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์อื่นเลย ของเราขายดีกว่าตั้งเยอะ
แกจะมาเถียงอะไรฉันเนี่ย
น่าเบื่อ
พูดอะไรนะ
เปล่าค่ะ
แล้วงานละครโรงเรียนเนี่ยทำให้ดีนะ แม่ชวนโปรดิวเซอร์ของพี่เปียโนมาดูด้วย เผื่อแกจะได้ดังเหมือนพี่สาวแก
เอะอะอะไรก็เปรียบเทียบ คอยดูดิ ว่าหนูกับพี่อะ ใครจะดีกว่ากัน
ให้แน่เหอะถ้าแน่จริงนะแกทำให้ดีกว่าพี่สาวแกละกัน
พูดจบแล้วใช่ไหมคะ ขอตัว
ยายเด็กคนนี้นี่ เสียนิสัย